ชื่ออะไร ชื่ออะไรเรา ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร อู้เพื่อนเพื่อนเพิ่งตายไป มันร้องไห้ใหญ่เลยตัวนี้แหละ โชค ไงโชคเฮ้ยแกมันอยู่นี่แล้วเหรอ เฮ้ยยังเท่ยังเท่ อุ้ยรอรอรอ รอจังเลย ดูแกะดิ ดูแกะดีกว่า
มันแพะอะมัน
อุ้ยมาสวยนะ แจ่มแจ่มแจ่ม
มันมันดมแต่พ่อวะตีนพ่อเหม็นอะ
ดมไรได้กลิ่นอะไรเหรอ เอาเอาเลย แฮะ แพะหรือแกะเนี่ย อันนี้แกะ แกะอันนี้แกะอันนี้แกะ นี่แพะ
แพ้
แพะหรือแกะ
มันมีมันแพ้ มันมีเขานั้นเป็นแพ้หมด
เอาเอาข้าวให้มันกิน สักครู่สักครู่ เฮ้ยมาดูเด็กน่ารัก ใช้ได้เลยอ่ะ
หมาอยากกิน <laughs> ไม่หมาทำท่าอยากกินด้วย
แล้วท่านอธิบดีมา ปศุสัตว์จังหวัดดรชัยวัฒน์มาก็ชมพาคนมาเต็มเลย
พอดีอาทิตย์ที่แล้วพาแฟนไปออกกำลังกายที่ภูผาล้อม
ครับ
ก็เลยเฮ้ยวูดขับผ่านมาละ รู้สึกตอนกลับจะไม่ทันมั้งพี่ อ้าวไอตัวเล็กนี่เอาเขาด้วยเหรอ เฮ้ย แกไม่ใช่แพะเลยแกเป็นหมา
หมาก็กิน
อ่ะ
มารวยมาแรง
มา
<laughs> ตัวแดง จะได้อยู่ที่นี่นะ
ให้เพื่อนมั่งให้เพื่อนมั่ง
ว่า
ดูด จุ๊บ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  หมดแล้ว หมดแล้ว
เฮ้ย
หมดแล้ว
นะ อู้อู้อู้
<coughs> โอ้ยหอมกะเพรา
เป็นหน้าแพะ ตัวผู้มีเขาตัวเมียไม่มีเขา
วิ่งมาก็มี
ไม่ดูขนาดมันยังกิน
เห็นไหม แม่แม่ แม่ยืนตรงนี้จะสวยเลย อ่า โอเค เห็นไหมยืนตรงแม่จะสวย อ่ะยืนคู่กันยืนคู่กัน ใครสูงกว่ากัน เดี๋ยวมาขยับตรงนี้นะ บางร้านบางร้านโอเค ไม้สวย